เกี่ยวกับเรื่องของบางแสนพัทยาไว้เนี่ยเขาคงจะเข้าใจนะว่าคือประการแรกเนี่ย บางแสนเนี่ย 95% เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
จากกรณีที่เพจ Pattaya Future ได้โพสต์ข้อความระบุว่ามีคนสงสัยเหมือนผมไหม ทำไมบางแสนคนไปเที่ยวกันถล่มทลาย แต่พัทยาเงียบกริบ มันเหมือนมีอะไรรู้ไหมครับ เพราะอันนั้นคือบ้านเขา ส่วนพัทยามันคือแหล่งโกยเงินของเขา ไม่แปลกที่เขาจะทำบ้านของเขาให้ดี ไม่แปลกที่เขาจะโปรโมทบ้านเขาให้ดี เพราะมันคือบ้านของเขา ถนนหนทางบ้านเราทำแล้วทำอีก เส้นเดิมขุดรื้อ 3-4 รอบ มองไปบ้านเขาทำครั้งเดียวจบ ชาวพัทยาตาสว่างกันได้แล้วครับ บ้านของเรา เรารัก อย่าให้ใครมาเอาแต่ผลประโยชน์ ใช้พัทยาเป็นแหล่งขุมทรัพย์ #พัทยาเป็นผู้ร้ายในสายตาจุดๆๆ ทั้งๆที่ดีกว่านี้ได้มากมาย พร้อมทั้งมีการนำภาพถ่ายมุมสูง บรรยากาศการจราจรหนาแน่น ที่บริเวณถนนเลียบชายหาดบางแสนมาลงอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ว่าจากการที่เพจ Pattaya Future ได้โพสต์เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 15:39 น.ในเนื้อหาแนวชักชวนให้ประชาชนสงสัย จับผิดการบริหารการจัดการของเมืองพัทยา โดยยกเอาบางแสนมาเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบ ในว่าเหตุที่บางแสนมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันถล่มทลาย เพราะมีการโปรโมทการท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นบ้านของตน หากแต่ในส่วนของเมืองพัทยา มีแต่การเอาผลประโยชน์เข้าตัว เนื่องจากไม่ใช่บ้านของตน ทั้งนี้อยากจะสอบถามคนที่โพสต์ข้อความดังกล่าว ว่าเอาสมองส่วนไหนคิด หากที่ผ่านมาคนที่โพสต์ข้อความเคยติดตามการทำงานอย่างต่อเนื่อง และเคยอ่านข่าว บทความต่างๆ ระหว่างพื้นที่บางแสนและเมืองพัทยา จะทราบดีว่าบางแสนนั้น 95% เป็นกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทย ส่วนพัทยานักท่องเที่ยว 15 ล้านคน แบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 10 ล้านคน และนักท่องเที่ยวชาวไทย 5 ล้านคน ทำให้บริบทของสองพื้นที่แตกต่างกัน ซึ่งภาพการจราจรหนาแน่นในพื้นที่บางแสนที่เพจดังกล่าวนำมาลงนั้นเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถือเป็นเรื่องปกติของบางแสน แม้จะมีภาพรถติดของบางแสน แต่ที่ผ่านมาบางแสนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวต่อปีไม่เกิน 3 ล้านคน และเป็นตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งหมด ส่วนเมืองพัทยาเป็นตลาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และปัจจุบันเมืองพัทยาอยู่ระหว่างการปรับแผนรองรับกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทยเช่นกัน ทั้งนี้หากการนำเสนอข้อความหรือติดตามการดำเนินงานของเมืองพัทยามาอย่างต่อเนื่อง และไม่มีอคติ จับผิด นำภาพนั้นมาต่อภาพนี้จนเกิดความเสียหาย เข้าใจผิด ก็จะเห็นและทราบแนวทางการทำงานของเมืองพัทยาในขณะนี้ ที่ได้ประกาศไปแล้วว่าการท่องเที่ยวเมืองพัทยาจะต้องเพิ่มสัดส่วนตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทยให้เพิ่มมากขึ้น หากเป็นคนที่ทราบดี รู้หรือไม่ว่าชายหาดบางแสนนั้น ถนนมีการก่อสร้างมาแล้วกี่รอบ จากถนนเส้นเล็กขยายเป็นถนนเส้นใหญ่ พร้อมที่จอดรถสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จึงต้องมีการขยายพื้นที่จอดรถบริเวณชายหาด เพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทย ด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ส่วนตัวเป็นหลัก นายกเมืองพัทยากล่าวต่ออีกว่า เมืองพัทยานั้นก่อนที่โควิด-19 จะแพร่ระบาดในระลอก 2 เริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาท่องเที่ยว พร้อมทั้งได้มีการวางแผนขยายเพิ่มพื้นที่จอดรถ และอาคารจอดรถบริเวณตลาดลานโพนาเกลือ ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยในอนาคต หลังเห็นเพจดังกล่าวโพสต์ข้อความ ก็ขอบคุณและดีใจ ที่ทำให้ตนได้มีโอกาสพูด ว่าเราจะทำต่อไป เราจะทำอะไรเพื่อคนพัทยา พร้อมใช้สมองที่มีอยู่ของตัวเอง คิดพัฒนาเมืองพัทยาต่อไป ส่วนผู้ที่โพสต์นั้นไม่ทราบว่าใช้สมองส่วนไหนคิดในเรื่องดังกล่าว ทำให้เกิดความแตกแยกเสียหายต่อเมืองพัทยา ไม่มีบ้านเขาไม่มีบ้านเรา เพราะตนเองอยู่ที่เมืองพัทยามานานกว่าคนเขียนที่อยู่ในเพจบางคนด้วยซ้ำ และที่ผ่านมาก็พัฒนาเมืองพัทยาให้มีความเจริญมากกว่าที่ท่านคอยจับผิด ขอบคุณที่ทำให้ตัวเองได้ออกมาพูดว่าทำอะไรให้คนพัทยาไปบ้าง หากจะให้เปรียบเทียบจริงๆแล้ว ตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยระหว่างบางแสนและพัทยาทั้งปี บางแสนมีตลาดนักท่องเที่ยวไทยเพียง 3 ล้านคน ส่วนพัทยามี 5 ล้านคน ซึ่งจะเห็นได้จากการจัดเทศกาลต่างๆที่ผ่านมา ทั้งเทศกาลพลุนานาชาติ เทศกาลดนตรีเมืองพัทยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลดนตรีรูปแบบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ตนเองในฐานะนายกเมืองพัทยาได้เตรียมการเอาไว้ อย่างไรก็ตามอยากฝากถึงเพจ Pattaya Future ที่ได้มีการโพสต์ข้อความไป อะไรที่กระทำแล้วผิดกฎหมายด้านใดด้านหนึ่ง ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างแน่นอน ไม่ให้มาโพสต์เล่นๆสนุกสนาน จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองอีกต่อไป ซึ่งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ตนเองออกมาพูดเกี่ยวกับการโพสต์ข้อความสร้างความเสียหายต่อตนเอง หากท่านรู้อะไรให้มาถามได้โดยตรง ซึ่งอนาคตอาจจะมีการจัดรายการลุงแป๊ะทอล์กสำหรับชี้แจงถึงเรื่องต่างๆที่เข้ามา หรือมีการโพสต์แสดงความสงสัยต่างๆ เพื่อให้ทราบว่าตนในฐานะนายกเมืองพัทยา ได้ดำเนินการในแผนงานบริหารจัดการต่างๆ เพื่อเมืองพัทยาไปแล้วอย่างไรบ้าง
คือในเรื่องอย่างนี้คือผมอะถ้าเผื่อเขาเคยอ่านนะคนที่โพสต์เนี่ย ถ้าเคยอ่านว่าผมเคยพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบางแสนพัทยาไว้เนี่ยเขาคงจะเข้าใจนะว่าคือประการแรกเนี่ย บางแสนเนี่ย 95% เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ในขณะที่พัทยาเนี่ย15 ล้านคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ10 ล้านนักท่องเที่ยวชาวไทย5 ล้าน ผมก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าบริบทของเมืองนี้ต่างกัน นะครับบางแสนที่เห็นที่ภาพเขาเอามาลงว่ารถติดอย่างเงี้ยมันเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เป็นเรื่องปกติบางแสนเนี่ย เราทำกันมาเนี่ยตั้งแต่ ปัจจุบันได้เห็นภาพนี้แล้วเนี่ยบางแสนมีนักท่องเที่ยวปีหนึ่งไม่เกิน3 ล้าน นะฮะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับทั้งหมดซึ่งเป็นบริบทของบางแสนซึ่งพัทยาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาว ต่างชาตินะครับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ถ้าเขาเคยฟังแล้วก็มาคิดนะครับไม่มีอคติในเรื่องของการที่จะมาจับผิดเอาภาพนู้นมาต่อภาพนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เขาจะเห็นเลยว่าตอนนี้ในขณะนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมประกาศไปแล้วก็คือเราจะต้องเพิ่มสัดส่วนของนักท่องเที่ยวชาวไทย ให้เพิ่มมากขึ้น ชายหาดบางแสนเนี่ย รู้ไหมว่าถนนเนี่ยทำมากี่รอบ นะครับทีแรกทำเป็นถนนเส้นเล็กขยายเป็นถนนเส้นใหญ่ นะครับมีที่จอดรถมีอะไรต่างๆคือตอนนี้ก็คือเราต้องขยายพื้นที่สำหรับคนไทยเพราะคนไทยเดินทางโดยรถยนต์ บางแสนเนี่ยทุกวันนี้ที่ท่านเห็นรถติดเยอะแยะเนี่ยก็คือขยายพื้นที่สำหรับในส่วนของเรื่องการที่จะเพิ่มที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับเห็นรถติดแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่เขาเห็นกันมาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกเสาร์อาทิตย์ พัทยาเองเนี่ยนะครับโดยบริบทท่านจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ที่จะมีโควิดรอบ2เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวไทยเริ่มมา เราก็มีวางในเรื่องของแผนในการที่จะขยายนะครับพื้นที่จอดรถอย่างเช่น พื้นที่จอดรถหรืออาคารจอดรถที่บริเวณ นาเกลือนะครับลานโพ นะครับซึ่งก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะทำให้ การให้บริการนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับที่จะมาจับจ่ายใช้สอยมาที่ลานโพเนี่ยได้เป็นอาคารจอดรถขนาด 250 คัน มอเตอร์ไซค์ได้ประมาณ 80 คัน ซึ่งผมก็เคยถ้าท่านใส่ใจเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ประเภทมีอคติคอยจับผิดเนี่ย ท่านก็จะฟังแล้วก็ลองวัดกันดูว่า เรื่องต่างๆจะเป็นยังไงนะครับผมเห็นเพจนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ท่านคิดได้แก่เรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของการโพสต์ก็ขอบคุณที่ให้มีโอกาสได้พูดว่าเราจะทำต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำอะไร นะครับตรงนี้มันเป็นส่วนที่สำคัญนะครับผมใช้สมองที่มีอยู่บนหัวผมเนี่ยคิดไปเรื่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านใช้สมอง คิด นะครับว่ามาคอยดูนะครับแล้วก็มาตีบ้านเขาบ้านเราเนี่ยนะครับท่านอย่าลืมนะผมก็อยู่ที่นี่มา ผมว่ามากกว่า พวกในกลุ่มที่โพสต์บางคนด้วยซ้ำไป แล้วก็เราทำที่นี่ นะครับ ให้มีความเจริญเนี่ย นะครับมามากกว่าที่ ท่านคอยจับผิดยังมีหลายเรื่องนะครับช่วยจับผิดไปเรื่อยๆผมจะได้ออกมาพูดว่าเราทำอะไรไปบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ในเรื่องของทำไมบางแสน รถเยอะนักท่องเที่ยวเยอะ แล้วทำไม พัทยา นะครับนักท่องเที่ยวน้อยกว่าบางแสนนะครับขอบคุณที่มาเขียนตรงนี้นะครับบริบทบางแสนนี่ทั้งปียังไม่เกิน3ล้านเลย นะครับพัทยาเนี่ยทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคนไทยอย่างเดียวก็5ล้าน นะครับต่างชาติ10ล้านนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มาเราก็พยายามที่จะเพิ่มตลาดคนไทยซึ่งท่านก็เห็นแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลพลุ เดี๋ยวเทศกาลดนตรีมิวสิกรูปแบบใหม่หรือเรื่องอื่นๆที่จะมาเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ ผมเองในฐานะนายกเมือง นะครับที่จะต้องทำงานต่อไปเนี่ย เราได้คิดไว้นะครับอีกมากมายอยากรู้อะไรถามมานะครับไม่รู้อะไรก็โพสต์ไปนะครับก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใน เรื่องของพัทยาฟิวเจอร์ที่ได้มีการโพสต์ไปนะครับแต่บอกไว้อย่างหนึ่งนะครับอะไรที่ ผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง ผมก็ดำเนินการอย่างแน่นอนนะครับไม่ให้ท่านโพสต์เล่นๆสนุกสนานกันไปแล้วครับ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะ บอกว่า นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโพสต์ต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็อาจจะมี ลุงแป๊ะทอล์กไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องต่างๆที่เข้ามาหรือว่านายกก็จะ พูดในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็จะชี้แจงในสิ่งที่ ท่านได้ ออกมานะครับพูดมาโพสต์แบบที่ ท่านได้โพสต์ไปเมื่อวานตอนประมาณบ่ายโมงสามบ่าย นะครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับของพัทยาฟิวเจอร์ แล้วเจอกันครับ แล้วก็กลับเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับยังมีอะไรที่ผมและทีมงานที่จะต้องทำให้กับพัทยาอีก